สวัสดีค่ะทุกคนขอจัดผมนิดนึง แต่งหน้าแบบรีบมาก จะดูของจากการที่เฟนไปเวิร์กช็อปเซลเฮียนะคะ เขาจัดงานยิ่งใหญ่อลังการมากทุกคน แต่ว่าเฟนแบบจับได้มือเดียวนะจำเป็นต้องแบบว่าจับแบบเนี้ย เพราะว่าถือกล้องอยู่อะทุกคนไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ถ้าเอามาก็ตั้งลำบากเพราะว่ามันอยู่ในรถใช่ปะเออ สิ่งแรกที่เราได้มานะคะ จะเป็นที่ติดโทรศัพท์นะคะ จะเป็นสติกเกอร์ยับยั้งเชื้อโรคสำหรับมือถือ เขาจะติดไว้แบบว่าด้านหลังเคสอะทุกคน จะเป็นรูปเจ้าหญิงนะคะ เป็นของ Disney หมดเลย ทุกคนคือเฟนยังไม่อยากแกะใช่ไหมแต่ให้ดูด้านหลังเอานะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้ เฟนยังไม่ใช้ก็เลยแบบว่ายังไม่อยากแกะออกมาทุกคนกลัวมันเปื้อนกลัวมันโดนฝุ่นอะไรอย่างนี้ อันนี้มันก็จะเขียนบอก เขียนว่าสติกเกอร์ยับยั้งเชื้อโรคสำหรับติดโทรศัพท์มือถือค่ะ
Wow.
จะมีหนึ่งชิ้นในนี้ ใครที่ชอบเจ้าหญิงคือแบบว่า ควรเอามาติดอุ้ยมันได้ความน่ารักมุ้งมิ้ง เออ คือเลิศดูแค่นี้ไปก่อนนะคะ ของชิ้นที่สองจะเป็นเทปนะคะ เทปใสพิมพ์ลายค่ะทุกคน ซึ่งเฟนเป็นคนที่รักหมาใช่ปะเออ ก็จะแบบว่าชอบเทปนี้เป็นพิเศษทุกคน เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ เฟนสามารถแกะมือเดียวได้ เราจะแกะแบบว่า มือเดียวก็จะเป็นเทปแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหม น่ารักปุ๊กปิ๊กเนี่ยลายเขาจะมีลายให้ดูด้านหลัง คือเลิศมาชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เวลาตกแต่งในงานอะใช่ไหมคะเขาก็จะมีแบบว่าให้รับของสำหรับอินฟูที่ได้รับการรีวิวนะคะ ได้รับการคัดเลือกเฟนก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ของอันนี้นะคะ ของอันนี้จะเป็นการไปเวิร์กช็อปเขาจะมีให้ลงเวิร์กช็อปด้วยทุกคน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้สิทธิ์เวิร์กช็อปนะคะ ถ้าใครไม่ได้ก็ถ้ามีบัตรนะคะ ก็เข้าไปในงานได้เฉยๆไปร่วมกิจกรรมอื่นนะ นี่จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เป็นรูปกวางมูสจ้า มันไม่ใช่ มันไม่ได้ชื่อกวางมูสแหละ แต่เรียกเฉยๆ เรียกแบบว่ามันน่ารักดี ลายแบบตามนี้เลยอะทุกคน เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีให้ทั้งหมดสี่ม้วน เราจะสามารถแกะในมือเดียวได้ไหมไม่ได้ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงคนด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะหยิบออกมาให้ดูแบบว่าทีละม้วนเนาะ
Wow.
จะได้เห็นแบบชัดๆ สุ่มหยิบอยู่ อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นมีตัวภาษาอังกฤษแล้วก็มีรูปกวาง Sweet Dream Sweet Dream นะคะ ว้าวสวยทุกคน อันนี้จะไม่ใช่เทปใสนะ มันจะเป็นกระดาษขาดง่ายๆ ไม่มั่นใจเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปกระต่าย น่ารัก ว้าย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ชื่อตัวเองด้วยค่ะ มีชื่อตัวเองด้วย เห็นไหม เป็น forward เป็นกวางเหมือนกันนะคะ อันสุดท้ายก็จะเป็นกวาง มันจะเป็นกวางหมดเพราะมันเป็นเซตเดียวกันไง อันเนี้ยไม่แปลก เพราะมันเป็นเซตเดียวกัน เดี๋ยวจะมาดึงให้ดู ดึงเอาแบบว่าเอาสีชัดๆหน่อย มันจะเป็นแบบนี้จ้า นี่น่ารักไหม เทปกาว จะเป็นแบบนี้ ว้าวสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแล้วได้ของมาสามชิ้นนะคะ เอาไว้ตกแต่งสมุดเหมาะกับคนแบบว่านักศึกษาอยู่นะ เอาไว้ติดสมุดอะไรอย่างนี้ แต่ว่า เราเป็นนักศึกษาใช่ปะก็ส่วนมากก็ใช้แค่ iPad จดนะทุกคนมันก็ไม่ค่อยได้ติดสมุด เอาไว้ติดการ์ดอะไรแบบนี้ Happy Birthday ไลบาบราเผื่อใช้สมุดก็เอาไปติดได้ค่ะทุกคน มันน่ารักอะทุกคน บางคนก็ซื้อเพราะว่าจะเอาไปตกแต่งโต๊ะใช่ปะว้ายโต๊ะอ่านหนังสือ เออให้มันสวยสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คนก็เดินผ่านไปผ่านมา เขาก็อาจจะว่าเออเป็นบ้าหรือเปล่า พูดอยู่คนเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะร้อยขอเตือนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย